รถติดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รถติดตอนเย็นนะครับ คลิปก่อนรถติดตอนเช้า นี่ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับของเมืองขอนแก่นนะครับ ยามค่ำๆมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ มันจะมันยักษ์ มาได้ทีละนิดละหน่อยนะครับกระดืบกระดืบมานะครับ ซอยนี้จะเต็มไปด้วยที่พักราคาถูกนะครับ มี400 500 300นะครับมีหลายราคานะครับ ต่อก้นกันไปพี่น้องเอ้ย กระดืบกระดืบไปนะครับ ที่พักก็อยู่ จากนี้ไปประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ100-200 เมตรนะครับ ยางเอานี่ฮอดไหวกว่าพี่น้องเอ๋ย <laughs> บางครั้งเวลาอยู่ในเมืองเนี่ยมีรถก็ไม่มีประโยชน์นะครับ มันทำให้ติดนะครับ รถมันเยอะ รถเยอะคนเยอะก็อย่างนี้แหละนะครับ แต่ก็จะมีประโยชน์ตอนฝนตกนะครับไม่เปียก มีประโยชน์กันคนละอย่าง อ่ะคอยตูดไปนะครับ พอดีวันนี้ดีหน่อยนะครับเพราะว่า ซื้อกับข้าวมาแล้วนะครับ ไปถึงที่พักก็ขึ้นห้องนอนเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนอีกนะครับ เรารู้สูตรแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ที่พี่น้องเอ๋ย ได้ยางออกมาซื้ออีกไหมนะครับ แต่ได้อยู่มันไม่ไกลนะครับประมาณ 150-200 เมตรนะครับมันก็มีที่ ขายอาหารอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ เมื่อกี้ไปแวะตลาด ที่อยู่ข้างๆกับ บึงแก่นนครนะครับ เขาก็จะมีอะไรงานเตรียมการลอยกระทงแล้วก็เขาก็จะมีตลาด ทุกเย็นนะครับ แต่ว่าคนน้อยหน่อยนะครับก็เลยถือโอกาสซื้อพวกกับข้าวนะครับพวกข้าวเหนียวพวก ไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะมากินที่ห้องพักครับตอนนี้ก็ บรรยากาศไปครับ กระดึบได้แล้วนะครับ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนจะเลี้ยวขวาตัดเข้าที่พักเนี่ย เป็นปัญหาอีกนะครับเพราะไม่รู้จะเข้าได้ไหม รถข้างหน้าติดยาวเลยนะครับ ใช่ไหมเนี่ย เราต้องเข้าข้างหน้านะครับ จะเข้าได้ไหม จะทำยังไงดี นี่พี่น้องนี่ตึกข้างหน้าหลังเนี้ยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าได้ไหม ว่ามันต้องตัดเลนเขาเข้าไปนะครับ ภาวนาว่าให้มันหมดไฟแดง ให้รถทางขวานี่หยุด เราก็จะได้เลี้ยวขวาได้นะครับ โอ้ ผัดบดสะดวกสบายคืออัน เนี่ยเนาะคือบ้านนอกคอกนาเขา นี่อยู่ข้างหน้านะครับป้ายไฟ ข้างหน้านี่ ก็สำคัญจะเลี้ยวได้ไหมแค่นั้นแหละ ใช้เวลาเกือบ 5 นาทีแล้วนะครับกับระยะทาง 200 เมตรนะครับ นี่ท้องฟ้าสวยนะครับ เมื่อสักครู่ฝนตกนะครับ นี่ก็ท้องฟ้า สีดำผสมสีครามนะครับ ไหนเนาะ นี่เนาะชีวิตในเมืองพี่น้องเลย ต่างกันลิบลับกับ ชีวิตแถวชนบทนะครับ <coughs> โอ้ย เข้าได้ไหมน้องหมู จะขอเขาเข้าได้ไหมเนี่ย ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย โอเคโอเค โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง เออ อ่ะขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ เข้าที่พัก ได้แล้วนะครับ ก็ได้ไหม เดี๋ยว